เป็นยังไงบ้างครับคุณพี่เจ๋งไหมฮะเที่ยวนี้พอไปมาเนี่ยนะครับผมชอบอะไรรู้ไหมครับรีโมทที่เรากดไฟปุ๊บแล้วเหมือนไฟรถตำรวจ
ครับ อ๋อ
เผื่อเวลามีเหตุฉุกเฉินไง
ใช่ใช่ครับ
เวลาเราวิ่งทางไกลหรือต่างจังหวัดอยากจะให้รถหลบทาง
ใช่ครับ ครับ
นะฮะคุณผู้ชมนะครับที่เห็นรถสัญญาณไฟแบบนี้เนี่ยก็ต้องหลีกให้เขานะครับเพราะว่าเขาคงต้องมีเรื่องจำเป็นจริงๆนะฮะไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าเปิดเนี่ย
ครับ ครับ ใช่ครับ
ก็อาจจะโดนจับได้
ใช่ครับ
ครับผมและในช่วง Dog Monster เนี่ยนะครับ
ครับ
เราก็ได้หยิบคำถามจากทางบ้านมานะครับเขาบอกว่า พี่โอ๊ตครับผมสงสัยจังเลยครับเกี่ยวกับเรื่องรถขับ2และก็ขับ4มันต่างกันยังไงครับ
ครับ ครับ ครับก็สำหรับท่านผู้ชมเนี่ยบางท่านเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจเอ๊ะรถทำไมมีขับเคลื่อน2ล้อขับเคลื่อน 4ล้อแตกต่างกันยังไงการใช้งานเป็นยังไง
ครับ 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 อือฮึ
ก็ อธิบายอย่างนี้ฮะโดยรวมๆง่ายๆนะฮะเข้าใจกันง่ายๆในรถปัจจุบันเนี่ยรถยนต์เนี่ยฮะก็รวมถึงรถกระบะรถอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีทั้งระบบขับเคลื่อน2ล้อขับเคลื่อน4ล้อ
ครับผม ฮะ ครับ
นะฮะ เอาเป็นขับเคลื่อน2ล้อก่อนนะรถขับเคลื่อน2ล้อเนี่ยก็จะ
อ่าฮะ
แบ่งออกไปอีกขับเคลื่อนล้อหน้าหรือขับเคลื่อนล้อหลัง
ครับ
นะก็ขึ้นอยู่กับทางผู้ผลิตรถยนต์
อือฮึ
ว่าจะดีไซน์รถรุ่นนี้เนี่ยออกมาเนี่ยเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหน้าหรือขับเคลื่อนล้อหลัง
ครับ
ก็อยู่ที่ค่ายรถยนต์แต่ละค่าย
ครับ
นะฮะส่วนรถขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยก็จะมีระบบขับเคลื่อนเขาเรียกกันว่า สองเพลา
สองเผ่า
ในเมืองไทยนะฮะ
ครับผม
ก็จะเข้าใจกันว่าโอเครถคันนี้เนี่ยเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อก็จะขับเคลื่อนทั้งหน้าและหลังไปพร้อมๆกัน
อ่าฮะ ครับผม
นะครับก็อธิบายเบื้องต้นว่าขับเคลื่อน2ล้อนะฮะขับเคลื่อนล้อหน้า
ครับ
ก็จะเป็นระบบขับเคลื่อนที่ส่งกำลังจากเครื่องยนต์เนี่ยไปที่ล้อคู่หน้า
ครับผม
ทั้งสองข้าง
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็ระบบขับเคลื่อนล้อหลัง
ครับ
นะก็จะส่งกำลังจากเครื่องยนต์เนี่ยผ่านเพลากลางนะเขาเรียกว่าเพลากลางเนี่ย
ครับ เพลากลางที่มันเป็นไขว้กันแล้วมันจะหมุนอย่างนี้นะฮะครับ
ใช่ครับ แล้วก็ส่งกำลังไปยังล้อคู่หลังทั้งสองล้อ
อื มครับผมนะฮะ
นะฮะส่วนระบบขับเคลื่อน4ล้อเนี่ย
ครับผม
ก็จะส่งกำลังไปทั้งล้อคู่หน้าและล้อคู่หลังไปพร้อมๆกัน
ครับผม
ครับ
นะฮะแล้วผมอยากจะถามหนึ่งข้อแตกต่างหน่อยรถขับหน้ากับรถขับหลังเนี่ยนะครับ
ครับ
มีความแตกต่างกันยังไงครับ
มีความแตกต่างกันก็ นิดหน่อยในเรื่องของการขับนะฮะในเรื่องของการขับอาจจะเรื่องของความรู้สึก
นิดหน่อย ครับผม
คนขับเนี่ยแล้วแต่บางท่านที่อาจจะเป็นคนที่ชอบขับรถเนี่ย
ครับ
ก็จะรู้สึกได้ถึงว่ารถคันนี้เนี่ยขับเคลื่อนล้อหน้า
อือฮึ
feeling การขับจะเป็นยังไงกับรถขับเคลื่อนล้อหลังเนี่ย
ครับ
feeling การขับจะเป็นยังไง
อ่าฮะ
บางท่านเนี่ยชอบรถขับเคลื่อนล้อหน้า
อืม ครับผม
บางท่านก็ชอบรถขับเคลื่อนล้อหลังก็จะไม่เหมือนกันส
อืม ครั่บ
วนรถขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ครับ อ่าฮะ
นะฮะก็อธิบาย สั้นๆนะฮะขับเคลื่อนล้อหน้าเนี่ย
ครับ
ลักษณะ การขับเนี่ย จะค่อนข้างที่จะ Control ได้ง่ายที่สุด
อืม
ถ้ารวมทั้งหมดนะขับเคลื่อนล้อหน้าล้อหลังสี่ล้อ
ครับ ครับผม
นะขับเคลื่อนล้อหน้าเนี่ยจะค่อนข้างที่จะ control รถได้ง่าย
control ง่ายเหมือนรถบ้านทั่วไป
เหมือนรถบ้านทั่วไปจะสังเกตได้ว่ารถที่เป็นรถญี่ปุ่น
อ๋อ ครับครับ
ไม่ว่าจะเป็นอีโคคาร์หรือรถขนาดเล็กขนาดรวมไปถึงขนาดกลางนะฮะ
ครับ อะฮะฮะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นระบบขับเคลื่อนล้อหน้า
อ๋อ
นะฮะแล้วก็จะ save ในเรื่องของ พลังงานที่ถ่ายออกมาจากเครื่องยนต์
ครับ
นะฮะก็จะ save กว่า
อื
รถขับเคลื่อนล้อหลัง
มครับผม
นิดหน่อย
อะฮะๆ
ครับ
แล้วไอ้รถขับเคลื่อนล้อหลังเนี่ยนะครับมันจะมี feeling แบบยังไงกระชากหรือว่ามันอาจจะอันตรายกว่าในขณะที่เวลาเราเข้าโค้งหรือว่าขับอะไรอย่างเงี้ยครับ
รถ อ่าครับรถขับเคลื่อนล้อหลังเนี่ย ก็จะการขับก็จะค่อนข้างแตกต่างกันนิดหน่อยในเรื่องอาจจะมีความรู้สึกในเรื่องของช่วงเข้าโค้ง
ครับ
นะฮะรถขับเคลื่อนล้อหลังเนี่ยก็จะมีอาการเขาเรียกว่า oversteer หรืออาการท้ายปัดเนี่ย
อ๋อ
ได้ง่ายกว่ารถขับเคลื่อนล้อหน้าเพราะว่า
อะ ฮะๆ
กำลังที่ส่งไปเนี่ยส่งไปยังล้อคู่หลัง
ครับผม
ถ้าเรา ใช้คันเร่งเราเร่งคันเร่งด้วยความรุนแรงเนี่ย
ครับ
ล้อคู่หลังก็จะเขาเรียกว่าสลิป มันก็จะทำให้รถเสียอาการทำให้รถอาจจะเกิดอาการปัดได้
เสียอาการ อะฮะ อ๋อนะฮะก็คือที่เขาไว้
นะฮะ
drift กันเนี่ยก็ต้องเป็นรถขับหลัง
ใช่ครับ ขับเคลื่อนล้อหลังใช่ครับ
อ๋อ นะฮะแล้วรถขับสี่เนี่ยส่วนใหญ่เราจะเห็นกันในImpreza
อ่า
ใช่ไหมฮะหลักๆ Impreza Evo
หลักๆใช่ครับหลักๆใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเป็นรถกระบะรถ 4 wheel drive เนี่ย
ใช่ครับ รถกระบะก็จะเป็น four wheel drive
อ่าเอาไว้ตะลุยป่าลุยนู่นลุยนี่
ใช่ครับ เอาไว้ใช่ครับขึ้นเขาคือรถขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยก็จะ
อืม
เป็นระบบส่งกำลังเรียกว่าทั้งล้อคู่หน้าและล้อคู่หลัง
ครับ
โดยปกติแล้วเนี่ย ถ้า ขับบนท้องถนนทั่วไปเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่
ครับผม ไม่ค่อยจำเป็น
ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เพราะว่าถนนไม่ได้ลื่นหรือไม่ได้มีหลุมบ่อที่เราจะต้องใช้ระบบพวกนี้
ครับ อืม ครับ
นะฮะ
รถขับสองรถขับหลังขับหน้าเนี่ยนะฮะกับขับสี่เนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ต่างกันไหมฮะเวลาเข้าโค้งเนี่ย
ก็ต่างกันครับ
ต่างกันยังไงครับ
ค่อนข้างที่จะต่างกันในการใช้งานปกติโดยทั่วไปเนี่ยบางทีเราอาจจะ ไม่ได้รู้สึกอะไรเท่าไหร่
ครับ
เมื่อเราไม่ได้ใช้รถไปถึงขีดจำกัดในการเข้าโค้งอะนะฮะแต่เมื่อเราใช้รถไปถึงขีดจำกัดของตัวรถเองเนี่ย
เออ ครับ ครับ
ในการเข้าโค้งเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่า รถขับเคลื่อนล้อหน้าเนี่ยโดยปกติเนี่ย ก็อาจจะเกิดอาการที่เขาเรียกว่า understeer
อะฮะ
คืออาการหน้าดื้อโค้ง
หน้าดื้อโค้งอานึกออกแล้วแบบว่ามันไม่เลี้ยวไม่เข้า
นะฮะ เลี้ยวไม่เข้า เลี้ยวไม่เข้า
ครับผม
อันนี้จะเป็นอาการโดยปกติของรถขับเคลื่อนล้อหน้า
ครับผม
ที่อาจจะเกิดอาการนี้ขึ้นได้เมื่อเราใช้ไปถึงขีดจำกัดของตัวรถ
ครับผม
นะส่วนรถขับเคลื่อนล้อหลังเนี่ย
อะฮะ
อาการ understeer เนี่ยจะมีน้อยกว่า
ครับ
นะฮะ ส่วนอาการ oversteer เนี่ย ก็จะมีเยอะสำหรับรถขับเคลื่อนล้อหลัง
อืม ครับผม
นะจะเป็นอาการ oversteer ซะมากกว่า
ก็คือท้ายปัดนะครับ
ท้ายปัดถ้าเราเข้าโค้งด้วยความรุนแรงนะฮะแล้วเราใช้
ครับ
คันเร่งเนี่ย
ครับ
ก็จะเกิดอาการ oversteer ได้ง่าย
อ๋อแบบเสียงอะ อย่างนี้ใช่ไหมพี่
ใช่อย่างคล้ายๆรถที่ drift กัน
รถ drift กัน
นะก็จะพยายามทำให้รถเสียอาการให้เกิดอาการ oversteer
ครับผม
นะครับส่วนรถขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ย
ครับ
โดยปกติเนี่ยก็จะมีอาการทั้งสองอย่าง
อ่าฮะ
อยู่ในตัวเดียวกัน
ครับ
อาจจะเกิดอาการ understeer ก็ได้หรืออาจจะเกิดอาการ
อือฮึ
oversteer ก็ได้
ครับ
อันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับวิธีการขับวิธีการ ใช้พวงมาลัยในการเลี้ยวโค้งด้วย
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
นะฮะว่าการขับเนี่ยเราขับยังไง
ครับ
ก็จะมีทั้งสองอาการเลยรถขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยก็จะพบได้ทั้งสองอาการ
อ๋อ มันก็อาจจะเสียอาการด้วยทั้ง under และ over steer
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อนะฮะนี่ก็เรียกได้ว่ากระจ่างจริงๆแล้วนะครับเรียกได้ว่าเคลียร์ไหมครับคุณผู้ชมผมว่ารายละเอียดเนี่ยลงแล้ววันนี้นะครับก็หมดเวลาลงแล้วนะครับใช่ไหมครับพี่โอ๊ต
ครับ ใช่ครับ
โอ้เรียกได้ว่าสาระนี่เต็มแน่นเอียดกันเลยทีเดียว
ครับ
สำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณ Panasonic นะครับที่เอื้อเฟื้อนะครับกล้อง Lumix นะฮะ GH2 มาให้เราเนี่ยได้ถ่ายทำรายการกันแบบสวยงามเลยใช่ไหมครับและที่สำคัญนะครับที่ผมขาดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับสถานที่
ครับ
A Motorsport นั่นเองครับผมนะฮะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมต้องจำไว้ให้ดีๆนะครับ
ครับ
Monster แปลว่าสัตว์ประหลาดครับผมส่วน Feel เนี่ยนะครับมันแปลว่าอารมณ์ความรู้สึก
ครับ
พอทั้งสองสิ่งนี้นะครับมันมารวมเข้าด้วยกันเนี่ยมันก็จะกลายเป็นความมันที่เกิดขึ้นในรายการของเราสำหรับวันนี้นะครับผมแอมปริญญาครับ
ผมโอ๊ตเอกรัตน์ครับ
กับรายการ Monster Feel สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับฝันดีครับสวัสดีครับ